ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกต้นไม้นะฮะ วันนี้ต้นไม้ที่ผมจะมาปลูกเพื่อนๆดูก็คือ คุณนายตื่นสายนะฮะชื่อคุณนายตื่นสายนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆที่ใช้ในการปลูกเนี่ย ก็หาเอาที่เรามีนะเท่าที่เรามี และอย่างไอ้ ที่ผมปลูกเนี่ยจะปลูกวิธีปลูกแบบใหม่นะฮะเป็นงานลักษณะคล้ายๆงานศิลปะ ที่ใช้กะลามะพร้าวทำ คือผมไม่ได้ปลูกแบบใช้กระถางทั่วไปอย่างนี้นะฮะ ใช้กระถางนี้ ไม่ได้ปลูกอย่างนั้นนะฮะ เนี่ยผมก็จะปลูกแบบลักษณะของ เป็นงานศิลปะนะฮะ เนี่ย ไอ้ตัวนี้เป็นกะลามะพร้าวนะกะลามะพร้าวที่ผมจะใช้ปลูกเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้ปลูก นะฮะ โดยใช้ตัวนี้รองทีหนึ่ง โดยการปลูกเนี่ยจะต้องใช้ดินนะเข้าไปข้างในเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับโอเคครับ ขั้นแรกนะฮะเรามาเลือก ต้นไม้คุณนายตื่นสายนี่ต้น สวยๆนะ ตามที่เราต้องการนะเสร็จแล้วเราก็ตัดได้เลย เนี่ยตัดได้เลยนะตัดอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราลูดตัวนี้ออกนะลูดตัวนี้ออก เนี่ย ลูดนี้ออกเลย เสร็จแล้วมาแหย่เข้าตรงนี้เรามาแหย่เข้าตรงนี้นะ เนี่ยแหย่เข้าตรงนี้ นะ แหย่เข้านี้เลย เนี่ย นี่นะแหย่เข้านี้ แหย่เข้านี้ เข้านี้เลย แหย่เข้านี้เลย เนี่ยเราแหย่เข้าอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย ตามที่เราต้องการ เนี่ย เห็นไหมว่า เราปลูกต้นไม้ เราจะปลูกยังไงก็ได้ตามที่เราจินตนาการนะฮะ เนี่ย เราเสียบลงไป เนี่ย เสียบลงไปเลย เนี่ยลงไปเลย เราปลูกลักษณะอย่างนี้นะฮะมันจะค่อนข้างจะสลับซับซ้อนนะฮะ ยุ่งยากเหมือนกัน แต่พอเราปลูกเสร็จเนี่ย ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันออกมามันจะสวยงามนะฮะ สวยงามนะ เนี่ยใส่ไปเลยเนี่ย ตอนนี้เราเสียบไปก่อนนะฮะเสียบไปก่อน เสียบให้ครบตามรูที่เราต้องการไปก่อน เสียบไปเลยเนี่ยเสียบไปเลย เราทำช้าๆใจเย็น เพื่อความสวยงามนะฮะเนี่ย เสียบไปเลยเสียบไปเลยเนี่ยเสียบไปเลยเห็นไหม เสียบไปเลยเดี๋ยวเรามาดูปั๊บ เดี๋ยวเสียบไปเลย นะ เสียบไปเลยเสียบไปเลยครับผม เสียบไปเลยครับเนี่ย แล้วมันก็จะออกมาอย่างสวยงามเลย ตอนนี้เราก็เสียบไป นี่นะ สังเกตว่าเราเสียบไปเกือบครบทุกรูแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ดูไปเรื่อยๆก่อน ดูไปเรื่อยๆ ครบยังยังอยู่ เนี่ย เราเสียบอย่างนี้นะเนี่ยมันครบแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราใช้เชือกฟางมัดเลยนะ เชือกฟางที่เรามีเนี่ยมัดเลย ก่อนที่เรามัดเนี่ยเราต้องจับตรงนี้ก่อน <coughs> นี่นะ <coughs> เนี่ย <coughs> นะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ มาจัดตรงนี้ ให้มันดูสวยงามหน่อย นะ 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 เราต้องจัดนะจัดตรงนี้ จัดให้มันดูลักษณะให้มันเป็นระเบียบนะฮะ อย่าให้มันละเกะละกะ ละเกะละกะไม่อะไรหรอกไม่สวย เนี่ย ใครพอมีเวลาก็ลองไปทำดูนะ ว่า ผลลัพธ์ออกมามันจะสวยงามขนาดไหนนี่นะ นี่เรามาจัดแค่ตรงนี้แหละฮะจัดให้มันเป็นระเบียบหน่อย เนี่ยครับเนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้เนี่ย ต้นก็อย่าลืมให้มันตรงๆหน่อยเนี่ยก็จะประมาณนี้ฮะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป นะ เนี่ยขั้นตอนต่อไป เราจับกะลามะพร้าวเนี่ยหงายขึ้นอย่างนี้ หงายขึ้นอย่างนี้นะตรงนี้มันออกมาตรงนี้เราก็ตัดมันหน่อย เพื่อความสวยงามเนี่ยนะ เสร็จแล้วเราเอาดินนี่ใส่ลงไปเลยนะ เนี่ย นี่นะเราเอาดินใส่ลงไปเลย เนี่ย ดินใส่ลงไปเลยนะ ใส่ลงไปในนี้เลย เนี่ย ไม่ต้องแน่นนะเอาพอดี พอดี เนี่ยนะ ดินนี่ผสมฟางนะเนี่ย เพราะว่าต้นไม้มันชอบแบบชื้นๆแล้วก็ระบายได้ดี ระบายได้ดีนะเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าดินล้วนๆมันก็ไม่ค่อยชอบนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณนี้ เห็นนะ เสร็จแล้ว เราก็ตั้งขึ้น เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะเสร็จแล้วเรามาวางบนนี้ ที่เราทำเตรียมไว้แล้วนะทำมารอไว้แล้ว เนี่ย เดี๋ยว ดินตรงนี้มันนั่นหน่อย ก็วางปุ๊บแบบนี้นะเนี่ย นะก็วางงี้ แล้วข้างๆ ตัวนี้เราก็เอาฟางอัดหน่อย เพื่อให้มันเก็บความชื้นนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยให้มันอยู่ประมาณนี้นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งนะเราค่อยมาดูว่าเป็นยังไง ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ มาดูอีกทีว่าเป็นยังไง ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกันครับอย่าลืมกดติดตามนะ ครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะ ที่ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามผมมาโดยตลอดครับสวัสดีครับ